สุวัฒน์ครับ เปิดยาวมาตรงนี้ ติดอยู่ที่ชิติพัฒน์ นฤบดินทร์ วางยาวๆมาให้สุภชัยบอลตกพื้นถึงบอลก่อนแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์นะมาแล้วครับประตูแรกของโจนาธานโบลิงกี
ในนาทีที่ สี่สิบแปด ของการแข่งขันนะครับเริ่มเกมมาเพียงไม่กี่นาทีบุรีรัมย์ได้โอกาสยิงถึงสองครั้งและลูกนี้เป็นประตูเลยนะครับ เริ่มจากการหลุดกับดักล้ำหน้ามาของสุภชัยใจเด็ดก่อนที่ตรงนี้ก็จะเป็นโจนาธานโบลิงกีที่ยิงเสียบเสาเข้าไปง่ายๆครับโอ้โหแล้วว่าคุณเซฟจังหวะแรกยอดเยี่ยมเลยครับไม่โดนแขนด้วยแต่มันกระดอนมาเข้าทางโบลิงกีพอดีก็ไม่รู้จะป้องกันอย่างไรแล้วครับยิงเหมือนจะไม่เข้าแล้วครับสุดท้ายบอลเสียบเสาพอดีครับ
โอ้คือประตู โล่งๆเลยครับโอ้แกยิงเบียดเสานิดเดียวครับ แต่ก็ได้ประตูครับสองต่อศูนย์บุรีรัมย์ออกนำโอ้เกมรับของระยอง เช็คล้ำหน้าพลาดครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าโผล่มาอีกทีนึงเนี่ยสุภชัย หลุดเดี่ยวเลยครับ